สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมแนวทางเลขเด็ดสำนักดังนะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลย ไม่ว่าจะเป็นชุดผลงาน 10 หน่วยบนของ A-Thad นะคะ ปักหลัก 10 ล่างค่ะ อินทรีพเนจร @วินะคะ ส่วนชุดเลขดับก็จะมีดับหลักร้อยของอมตะค่ะ ดับร้อยของหญิงลี แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทั้งช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูของหลวงปู่ชัยกันก่อนเลยนะคะ ชุดแรกจะเป็น 10 หน่วยบนล่างของเขา อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มานะคะ เลข 3 ก็เข้าไปเนาะ อันนี้ไปออกชุดล่างนะคะ สลากออก 43 ส่วนแนวทางงวดนี้นะคะ 10 หน่วยบนล่างของหลวงปู่ชัยค่ะ ให้มา 3 ตัวเหมือนเดิม ก็จะมีเลข 3 เลข 7 แล้วก็เลข 8 ข้อมูลชุดนี้ของเขาก็เข้าดีเดินดีอยู่เหมือนกันนะคะ FC ท่านใดชื่นชอบก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็น 10 หน่วยบนของ A-Thad อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มา เลข 9 ก็เข้าไปนะคะ สลากออก 395 ค่ะ เลข 9 ไปออกหลัก 10 ส่วนแนวทางงวดนี้ 10 หน่วยบนของ A-Thad ก็จะให้เลข 1 เลข 2 เลข 7 แล้วก็เลข 8 ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของปักหลักสิบล่างกันเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มานะคะ เลข4ก็เข้าไปหลัก10ล่างเนาะ สลากออก43ค่ะ เลข3ไปออกหลักหน่วยด้วย ส่วนแนวทางงวดนี้ปักหลักสิบล่างของเขาให้มา3ตัวก็จะมีเลข2 เลข6 แล้วก็เลข7ของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ บางงวดก็หลุดไปหลักหน่วยด้วยเนาะ ใครชื่นชอบก็แคปเก็บไว้ได้ ไม่ชอบก็ผ่านได้เลย แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาค่ะ จะเป็นของแอดชนะพลนะคะ อันนี้นะเขาไม่ได้ระบุพิกัดมาแต่น่าจะเป็นข้อมูลชุดบนค่ะ แนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มา3ตัว เลข5ก็เข้าไปนะคะ สลากออก395ค่ะ ส่วนแนวทางงวดนี้ของเขาให้มา3ตัวเหมือนเดิม ก็จะมีเลข7 เลข8 แล้วก็เลข1ส่วนข้อมูลชุดอื่นๆของเขาแอดยังไม่เจอ เดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลัง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ 10 หน่วยบนนะคะ ของอินทรีพเนจรกันเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มานะคะ เลข 9 ก็เข้าไปเนาะ ออกหลัก10บนนะคะ สลากออก 395 ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ 10 หน่วยบนของอินทรีพเนจรก็จะให้เลข 1 เลข 9 เลข 0 แล้วก็เลข 3ช่วงนี้ชุดนี้ของเขาก็เข้าดีเดินดีอยู่เหมือนกันนะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ชุดผลงานต่อมาก็จะเป็นของแอดวินะคะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาค่ะ ตัวเจาะคู่ล่างก็เข้าไปนะคะสำหรับ 43 ตรงๆเลยเนาะ ส่วนข้อมูลชุดบนก็เข้าไปเลขเด่นคือเลข 5 นะคะ ตัวเจาะก็พลาดไปหลุดไปค่ะ ส่วนดับบนทุกหลักของแอดวิให้เลข 6 ก็ถือว่าผ่าน สลากออก 395 ส่วนแนวทางงวดนี้เด่นบนของแอดวิให้เลข 8 เลขรองให้เลข 6 กับเลข 2 ชุดคู่โต๊ดก็จะมี 82 86 62 20 ส่วนข้อมูลชุดล่างเลขเด่นให้เลข 6 เลขรองให้เลข 0 กับเลข 9 เจาะคู่ล่างก็จะมี 60 69 09 แล้วก็ 65 ส่วนดับบนทุกหลักของ@วิให้เลข 9 นะคะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหมเนาะช่วงหลังของ@วิก็มีเข้าอยู่เรื่อยๆอยู่เหมือนกันนะคะยังไงแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ของ@ไต้ฟ้ากันเลยนะคะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มาค่ะ ก็เข้าไปตัวเจาะนะคะ ชุดล่างเนาะสำหรับ 43 ค่ะ ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลข 0 ตัวเจาะก็จะมี 30 50 60 70 แล้วก็ 80 ค่ะ ของเขาตัวเลขให้มาก็ไม่เยอะเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ชุดเลขดับกันบ้างค่ะ ถ้า FC ท่านใดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลย ชุดแรกก็จะเป็นดับหลักสิบของ@จีรนันท์นะคะ ผลงานแนวทางงวดที่ผ่านมาค่ะ ของเขาให้เลข 3 มา สลากออก 395 หลัก10ออกเป็นเลข 9 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหลักสิบของ@จีรนันท์ให้เลข 8 ส่วนอีก1ชุดค่ะ แนวทางงวดที่แล้วให้เลข 0 มา สลากออก 395 หลัก10ออกเป็นเลข 9 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหลักสิบของ@จีรนันท์ให้เลข 2 แอดก็ขอบคุณของ@จีรนันท์ด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นดับหลักร้อยของอมตะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข 3 มา สลากออก 395 ค่ะ อันนี้ก็ไม่ผ่านนะคะ หลักร้อยออกเป็นเลข 3ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหลักร้อยของอมตะให้เลข 4 นะคะ จริงๆของเขาก็นานๆจะหลุดทีอยู่เหมือนกันเนาะ แอดก็ขอบคุณของอมตะด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นดับหลักร้อยของหญิงลี ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ให้เลข 3 มา สลากออก 395 ก็ไม่ผ่านเช่นเดียวกันนะคะ หลักร้อยออกเป็นเลข 3 ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ดับหลักร้อยนะคะ ของหญิงลีให้เลข 4 งวดนี้มาไวแอดก็ลงให้เลยเนาะ ขอบคุณของหญิงลีด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นดับล่างทุกหลักของอิคคิวซัง ผลงานแนวทางงวดนี้ของเขาให้เลข 4 แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็สามารถเมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้ เดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้เนาะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ